พิเศษจนถึงเมนูสุดท้ายนะครับ เมนูนี้สามารถรับประทานเป็นอาหารเช้าแบบหวานๆก็ได้ หรือจะรับประทานเป็นของหวานก็ได้นะครับ ผมจะทำมัฟฟินชิ้นโตนะฮะ ซึ่งมีรสชาติของช็อกโกแลตที่เข้มข้น แล้วก็แต่งหน้าด้วยช็อกโกแลตที่หลากหลายครับ เมนูนี้ Very Chocolate Muffin ครับ อันนี้เรามีหม้อน้ำร้อนนะครับ เดี๋ยวผมจะละลายช็อกโกแลตครับ นำชามสเตนเลสเนี่ยขึ้นไปวางบนด้านบนนะฮะ อย่าให้น้ำเนี่ยแตะถึงก้นหม้อนะครับ เพราะจะร้อนเกินไป ให้ไอร้อนขึ้นมาแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ ใส่เนยลงไปครับผม ผมใช้ดาร์กช็อกโกแลตนะครับ ทั้งหมดบาร์ครึ่งนะครับ อีกครึ่งหนึ่งเราก็เก็บไว้นะฮะ เราจะสับเป็นชิ้นเล็กๆครับผม ให้ไอความร้อนเนี่ยครับค่อยๆละลายเนยกับช็อกโกแลตแล้วเราก็คนไปด้วยนะครับการคนก็จะทำให้ความร้อนเนี่ยกระจายทั่วถึงกันดีแล้วก็ จะทำให้เนยและช็อกโกแลตละลายเร็วขึ้นครับผมระหว่างที่เนยและช็อกโกแลตกำลังละลายนะครับเรามาเตรียมส่วนประกอบต่อไปครับซึ่งได้แก่ นี่ครับผงโกโก้ฮะผงโกโก้ก็จะช่วยเพิ่มรสชาติเข้มข้นให้กับเนื้อสัมผัสมัฟฟินของเราอีกนะครับโดยที่ผมใช้ผงโกโก้ตัวนี้นะครับซึ่งเป็นชนิดสีเข้มนะฮะนอกจากทำมัฟฟินแล้วเราสามารถทำบราวนี่ทำเค้กอะไรได้อีกมากมายนะครับวันนี้เราใช้ทั้งหมด4ช้อนโต๊ะครับผม ตวงออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับนำมาผสมกับแป้งสาลีอเนกประสงค์ครับ แล้วก็จะมีผงฟูครับ1ช้อนชานะครับเกลือเศษ1/4ช้อนชากลับมาดูช็อกโกแลตของเราครับพอละลายดีแล้วนะครับเรายกออกจากหม้อน้ำร้อนได้เลยครับแล้วก็คนเล็กน้อยนะครับเพื่อให้เขาเย็นตัวลงครับกลับมาดูที่ส่วนประกอบของแห้งของเรานะครับเราก็จะล่อนทุกอย่างรวมกันครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแดงตามลงไปครับ คนส่วนประกอบให้เข้ากันดีครับในการทำมัฟฟินนะฮะวิธีการทำเนี่ยก็คือว่าเราเอาของแห้งทั้งหมดมารวมกันเราเอาของเหลวทั้งหมดมารวมกันนะครับเอาละเราได้ของแห้งของเราแล้วเราพักไว้ข้างๆนะครับสำหรับของเหลวนะฮะก็จะมีไข่2ฟองครับ น้ำมันรำข้าวครับ นมสดปกติแล้วนะครับผมจะชอบใช้กลิ่นวานิลานะครับแต่วันนี้ขอเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนมาเป็นกลิ่นเนยครับกลิ่นเนยเนี่ยก็จะทำให้ตัว มัฟฟินของเราเนี่ยครับมีความหอมมากยิ่งขึ้นนะครับแม้ว่าส่วนประกอบของเราจะมีเนยอยู่แล้วก็จะมีเนยมากขึ้นไปอีกนะครับต้องบอกว่ากลิ่นเนยตัวนี้เป็นกลิ่นเนยสังเคราะห์นะครับแต่วัตถุดิบที่ใช้ทำกลิ่นเนยตัวนี้มาจากธรรมชาติทั้งหมดครับใส่ลงไปในส่วนประกอบของเหลวเลยครับผม คนให้เข้ากันนะครับใส่ลงไปเลยครับต้องบอกว่านี่เป็นแค่ส่วนตัวของมัฟฟินเท่านั้นนะฮะยังไม่รวมส่วนตัวที่เราจะใช้แต่งหน้านะครับตอนนี้อาจจะดูเหมือนไม่เนียนนะครับคนต่อไปเรื่อยๆครับ เนียนดีแล้วครับผมง่ายไหมครับ ของแห้งของเหลว สองอย่างรวมกันครับจบแล้วครับ คนเปลี่ยนมาเป็นไม้พายนะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เราสามารถใส่ในพิมพ์มัฟฟินหรือพิมพ์คัพเค้กทั่วไปได้นะครับแต่วันนี้เพื่อเพิ่มความพิเศษผมจะใช้เป็นพิมพ์มัฟฟินที่มีขนาดใหญ่กว่าปกตินะครับจะได้ให้ชิ้นออกมาเนี่ยที่ค่อนข้างจะเต็มมือนะครับฉีดสเปรย์น้ำมันบางๆนะฮะ หรือว่าถ้าเกิดใครไม่มีก็จะใช้เป็นเนยก็ได้นะครับผมก็จะใส่ตัวส่วนประกอบของเราเนี่ยครับลงในพิมพ์นะครับกะให้เท่าๆกันนะครับผม ในการอบมัฟฟินสูตรนี้นะครับเราใช้ไฟที่ 180 องศาครับเราใช้โปรแกรมไฟล่างไฟบนนะครับไม่ควรจะใช้พัดลมเพราะว่าจะทำให้ด้านบนของมัฟฟินเนี่ยมีลักษณะที่เอียงไปด้านไหนด้านหนึ่งนะครับเราใช้เวลาในการอบทั้งสิ้นนะครับ 20 นาทีครับ แล้วครับ 20 นาทีแล้วนะฮะ มัฟฟินของเราสุกดีแล้วครับ อย่าอบนานเกินไปนะครับถ้าเผื่อเรา overbake เนี่ยผลลัพธ์ก็คือว่าเนื้อมัฟฟินที่เราได้เนี่ยมันจะแห้งมากครับผมก่อนที่จะมาแต่งหน้านะครับผมจะพักมัฟฟินให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องก่อนครับ เราจะแต่งด้วยช็อกโกแลต compound ครับเรียกว่ามัฟฟินสูตรนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมจะลองดูดีๆนะฮะเรามีตั้งแต่ดาร์กช็อกโกแลตที่เป็นช็อกโกแลต 70% นะครับเรามีผงโกโก้แล้วเรายังมีใช้ดาร์กช็อกโกแลต compound ในการแต่งหน้าอีกครับเอาละครับในการใช้ดาร์กช็อกโกแลต compound นะครับข้อดีก็คือว่าเขามีส่วนผสมของน้ำมันพืชดังนั้นเวลาที่เราตกแต่งแล้วเขาจะเย็นตัวได้ที่อุณหภูมิห้องนะครับผมสับดาร์กช็อกโกแลต compound เป็นชิ้นเล็กๆครับเราใช้ไม่เยอะครับแล้วเราก็เหมือนเดิมนะฮะมาตั้งบนหม้อน้ำร้อนครับผมจะแต่งหน้าด้านบนนะครับด้วยช็อกโกแลตสำเร็จรูปเลยครับแทนที่เราจะแต่งหน้าด้วยน้ำตาลฟุ้งฟิ้งนะฮะ ก็แต่งหน้าด้วยช็อกโกแลตเลยครับ สำหรับคนที่ชอบทานช็อกโกแลตนะฮะจัดหนักๆไปเลยครับและนี่ก็คือ Very Chocolate Muffin ครับ แฟนๆ YouTube นะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ส่วนไหนของโลกก็ตามไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายนิดเดียวครับกดปุ่มนี้เลยครับ subscribe ครับ